Raptor V6 ปี 2022 นะคะ เขียน FORD ตัวนี้สามารถใส่หัวนกปากนกแก้วกล้อง
จูงได้จริง
360 องศานะคะ
หัวลูกบอล
แล้วก็มี blind spot มาให้นะคะ เป็นแม็กของ Lenso นะคะ แล้วก็เป็นยางของ Lenso เช่นเดียวกันอ่ะสวัสดีค่ะ ตาวฟอร์ดพระนคร เกษตร-นวมินทร์นะคะ วันนี้ตาวจะพามาดูตัวกระบะ4ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างเลยดีกว่า เริ่มจากอย่างแรกนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าจากกระจังหน้าเดิมเป็นกระจังหน้าของ Raptor V6 ปี 2022 นะคะ เขียน FORD มาพร้อมกับไฟ mini light คันนี้ไม่มีไฟ mini light อ่ะ ลูกค้าไม่อยากได้ไฟ mini light สามารถถอดได้เหมือนกันตามแบบคันนี้เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Wild นะคะ ชุดแต่ง Wild ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนกันชนเดิมนะคะ แค่ครอบเข้าไปเท่านั้นเอง ตัวนี้แค่เอาชุดเนี้ย ที่เป็นลิ้นเนี่ยครอบเข้าไปกับกันชนหน้าเดิมนะคะ ตัวนี้เขาจะมี คางยาวๆยื่นออกมานิดนึงนะคะ เป็นชุดแต่งสไตล์ของ Wild เขานั่นเองนะคะ ซึ่งปกติแล้วตัวเนี้ยเขาจะเป็นสีเงินนะคะ หรือสีบลอนด์ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะทำสีได้อยากได้สีไหนนะคะ ซึ่งคันนี้ จะคอนเซ็ปต์ของเขาจะเป็นดำทั้งคันเลยนะ มีโลโก้ Wild เขียนตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งแล้วก็ความพิเศษของคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเนี้ยไม่ได้ยกนะ เป็นความสูงมาตรฐาน แต่เขาติดแข้งกันกระแทกมาด้วย นี่ ทำเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งลูกค้าสามารถทำสีได้ติดแข้งได้เหมือนกันเลยนะคะ เลือกสีได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถนิดนึงนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น Matrix LED นะคะ แล้วก็ไฟ C Cam นะคะ แบบนี้เลยเป็นไฟ Daylight มาให้นะคะ อยู่ในโคมเดียวกันมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวไฟ Matrix LED มีความพิเศษยังไง ตัวนี้พิเศษก็คือเขาสามารถเพิ่มความเข้มแสงได้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัดแสงตัดไฟสูงให้อัตโนมัตินะคะ เพื่อไม่ให้แยงตารถคันด้านหน้าหรือรถฝั่งตรงข้ามนั่นเอง นะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกอัจฉริยะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED สีขาวนะ ซึ่งเขาจะตัดไฟเพิ่มไฟให้อัตโนมัติ เวลาลูกค้าหักพวงมาลัยไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยเขาจะตัดไฟอีกฝั่งหนึ่งให้อัตโนมัติเลยนะ ตัวนี้ติดตั้งให้ก็คือครอบไฟหน้าเพิ่ม อายไลเนอร์ดีกว่า เพิ่มมิติของตัวรถให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อของชุดแต่ง Wild นั่นเองนะคะ เป็นทรง Raptor แบบนี้เลย เป็นเรียบๆแบบนี้ 6 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Wild ที่อยู่ตรงด้านนี้นะคะ เขียน WILD นะคะ เป็น signature ของตัวชุดแต่ง Wild นั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กนะคะ ซึ่งแม็กเดิมของ Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ จากโรงงานนะ แต่คันนี้เปลี่ยนใหม่นะ เป็นขอบ 20 offset -18 นะคะ เป็นแม็กของ Lenso นะคะ แล้วก็เป็นยางของ Lenso เช่นเดียวกันเป็น RTX นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางที่ 285/55 R20 นะคะ ซึ่ง RT เหมาะกับทุกสภาพท้องถนน ไม่ว่าจะถนนดำหรือลูกรังนั่นเองนะ ตัวนี้เครื่องยนต์ที่ 2.0 bi-turbo เทอร์โบคู่นะคะ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ แล้วก็ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเขาเป็นสีเทากาไฟมาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็มี blind spot มาให้ด้วยตัวนี้เรดาร์เขาจะอยู่ทางด้านหลัง อยู่ทางไฟเบรกทางด้านหลังนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านข้างก็ของแถมมาตรฐานนะคะ เบ้ารองมือเปิด ฟิล์มกันรอย กันสาดราวหลังคามีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนบันไดข้างลูกค้าอยากได้ใหม่นะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นของ Hamer นะคะ ตัวนี้เป็น รุ่น Shadow นะ ซึ่งเขาจะมีไฟนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะยอดนิยมนะ ลูกค้าติดกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้มีกันลื่นแล้วก็ให้ความหล่อนะคะ ทางด้านหลังตัวนี้มาพร้อมกับ sport bar ตัวเดิมของ Wildtrak นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ซึ่ง sport bar ตัวเนี้ย เขามาจากโรงงานอยู่แล้วอะ่ะ เป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับ สีเงินตรงขอบตรงนี้นะคะ ส่วนไฟท้ายถ้าลูกค้าเห็นก็เนี่ยคือไฟท้ายของ Wildtrak นะคะ ที่เป็น Full LED นั่นเองนะ Blind Spot เขาจะอยู่ทางด้านนี้อย่างที่ตาบอกที่ว่ามี Blind Spot อยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะเรดาร์เขาจะอยู่ตรงด้านนี้ ตรวจจับรถทางด้านหลังเวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวทางด้านขวาเงี้ยเขาจะจับรถทางด้านหลัง เพื่อให้ไฟไปโชว์ตรงกระจกมองข้างนะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นครอบฝาท้ายเขียน FORD เว้นโลโก้ฟอร์ดไว้ กล้องมองหลังมีมาให้นะ ตัวนี้ติดอะคริลิกนูนด้วยนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนกันชนท้ายเป็นของ Hamer นะคะ ตัวนี้ก็ยอดฮิตติดเกือบทุกคันจริงๆนะคะ ตัวนี้เขาเป็นทรงโอบนะ แล้วก็ให้ความแข็งแรงนะคะ ลากจูงได้จริง ตัวนี้สามารถใส่หัวนกปากนกแก้ว หัวลูกบอลได้เช่นเดียวกันนะคะ ลากรถลากเรือสบายแน่ๆนะคะ เซ็นเซอร์ไม่ต้องเจาะนะคะ ตัวกันชนท้ายนะ เพราะว่าเขามี ช่องจุกมาให้แล้ว Hamer เขาทำเขาใส่ใจลูกค้าจริงๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ตกแต่งเพิ่มเติม หมดแล้วแหละ นะคะ ก็คันนี้เป็นเกียร์ 10 speed นะ บอกก่อนนิดนึง ตัวนี้เป็นเกียร์ 10 speed ซึ่งลูกค้าสามารถ ปรับเป็น manual ได้เหมือนกันนะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากถามข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะคะ โทรหาตาวได้ที่ 094 263 9626 หรือทัก inbox มาได้เลย ตอบตลอดแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ